การกินวิตามินซีกินยังไงให้ร่างกายได้ประโยชน์มีสุขภาพดีมากที่สุด คลิปนี้สนับสนุนโดย Bluzone พอพูดถึงวิตามินซีนะคะก็เชื่อว่าเป็นหนึ่งในวิตามินที่หลายคนคุ้นเคยดีอยู่แล้วโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโควิดนี้นะคะเราก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆเลยว่าให้กินวิตามินซีสิร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันจะแข็งแรงจะช่วยทำให้เราไม่เป็นหวัดได้ง่ายนะคะซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้ววิตามินซีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ประโยชน์ในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหรือทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นเท่านั้นนะคะแต่มันยังช่วยบำรุงเรื่องผิวเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะรวมไปถึงช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กได้เป็นอย่างดีอีกด้วยละค่ะวิตามินซีนี้เป็นสิ่งที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้นะคะทุกคนเราจะต้องได้รับจากการกินอาหารเข้าไปเท่านั้นโดยปริมาณวิตามินซีที่ร่างกายควรได้รับต่อวันจะอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 100 มิลลิกรัมต่อวันก็จะขึ้นอยู่กับอายุนะคะเพิ่มขึ้นตามอายุและกิจกรรมของแต่ละคนด้วยถ้าต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันปริมาณวิตามินซีที่เราควรทานต่อวันจะอยู่ประมาณ 1,000 มิลลิกรัมค่ะถ้าต้องการบำรุงผิวปริมาณวิตามินซีที่เราควรทานต่อวันก็จะอยู่ที่ 1,000 มิลลิกรัมเช่นกันโดยวิตามินซีนี้จะช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นและลดการอักเสบของหลอดเลือดได้อีกด้วยนะคะแต่ถ้าเราต้องการเสริมวิตามินซีเพื่อป้องกันหวัดปริมาณวิตามินซีก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยค่ะคือ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนอกจากนี้นะคะคนที่ต้องการคอลลาเจนเยอะอย่างเช่นพวกนักกล้ามหรือว่าคุณแม่มีบุตรก็ควรที่จะได้รับวิตามินซีเพิ่มตามไปด้วยนะคะโดยสรุปแล้วนะคะถ้าเราต้องการเสริมวิตามินซีเพื่อบำรุงเราควรทานวิตามินซีในปริมาณ 1,000 มิลลิกรัมขึ้นไปแต่ไม่ควรเกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะเหตุผลก็เพราะว่าในแต่ละวันร่างกายต้องการวิตามินซีในปริมาณที่จำกัดค่ะส่วนเกินที่ร่างกายนะคะได้รับเกินร่างกายก็จะขับออกมาในรูปแบบของปัสสาวะอยู่ดีค่ะซึ่งวิตามินซีนี้นะคะจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ละลายน้ำซึ่งมันก็คือกลุ่มที่ร่างกายไม่เก็บสะสมไว้ใช้ในวันถัดไปหรือว่าวันอื่นๆนะคะดังนั้นเราก็ควรทานวิตามินซีในปริมาณที่พอดีและเป็นประจำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยนะคะสำหรับการทานวิตามินซีให้ได้ประโยชน์สูงสุดมีงานวิจัยพบแล้วว่าร่างกายของเรานะคะจะดูดซึมวิตามินซีได้ในปริมาณ 500 มิลลิกรัมต่อครั้งเน้นนะคะว่าต่อครั้งแล้วก็จะดูดซึมได้ดีเมื่อเราทานควบคู่ไปกับแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ไบโอฟลาโวนอยด์ค่ะปัจจุบันนะคะมีวิตามินซีที่เป็นอาหารเสริมหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดแบบอมแบบเคี้ยวแบบละลายในน้ำสำเร็จเลยหรือว่าแบบเม็ดฟูนะคะซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันไปคุณสมบัติก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของวิตามินซีนั้นนะคะปริมาณวิตามินซีแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆที่มากับในแต่ละแบรนด์ด้วยนะคะวิธีการเลือกวิตามินซีที่ดีนะคะเราควรเลือกวิตามินซีที่มาจากธรรมชาติไม่ใช่วิตามินซีสังเคราะห์นะคะและควรเลือกวิตามินซีที่มีส่วนผสมของไบโอฟลาโวนอยด์ด้วยเพื่อช่วยในการดูดซึมวิตามินซีให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะและควรทานพร้อมหรือว่าหลังอาหารเพื่อป้องกันการระคายเคืองในกระเพาะอาหารเพราะว่าเจ้าวิตามินซีนี้มันมีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเองค่ะและก็ควรแบ่งทานเป็นเช้ากับเย็นด้วยนะคะเพื่อรักษาระดับวิตามินซีในเลือดของเราให้สูงอยู่เสมอเพราะว่าเจ้าวิตามินซีนี้นะคะมันจะถูกขับออกมาในส่ 2-3 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ส่วนการเก็บรักษาเราควรเก็บรักษาวิตามินซีไว้ในที่ทึบแสง ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าวิตามินซีก็มักจะใส่ขวดที่มันเป็นสีชา สีที่มันทึบแสงอยู่แล้วนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าแสงแดดและความชื้นมันสามารถทำลายความสามารถของวิตามินซีได้นั่นเองค่ะ จากทั้งหมดนี้นะคะก็จะเห็นว่าวิตามินซีมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัด บำรุงผิวได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ควรทานอย่างถูกต้องและทานอย่างพอดีด้วยนะ เพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าการทานอย่างพอดี การทานอย่างเหมาะสมดีที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แพรและเพจ Bluzone ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Bluzone ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย